สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ BKK RevZone ช่องที่เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆ ไม่ใช่แค่ดูสเปคบนกระดาษแต่เราจะพาไปสัมผัสตัวตนจริงๆ ของรถคันนั้นทั้งการออกแบบเทคโนโลยีสมรรถนะและความรู้สึกของคนที่รักรถเหมือนคุณ ถ้าคุณเพิ่งเข้ามาครั้งแรกอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่จากพวกเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถที่หลายคนรอคอยการกลับมา รถที่หายไปจากตลาดมานานกว่า 15 ปี และตอนนี้มันกลับมาอีกครั้งในโฉมใหม่ที่โฉบเฉี่ยวและเต็มไปด้วยพลัง นี่คือ Subaru Baja 2025 Subaru Baja ไม่ใช่รถกระบะธรรมดาแอลก็ไม่ใช่ SUV เต็มตัวแต่มันคือส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างรถครอบครัวสายลุย กับรถที่พร้อมลุยทุกเส้นทางในสไตล์ Adventure Lifestyle Vehicle มองจากภายนอก Subaru Baja โฉมใหม่ปี 2025 โดดเด่นด้วยไฟหน้า LED C-shape อันเป็นเอกลักษณ์ของ Subaru กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่พร้อมกันชนหน้าทรงแข็งแรงบ่งบอกถึงความเป็นรถสายลุยอย่างชัดเจน เส้นสายตัวถังดูดุดันมาพร้อมซุ้มล้อขนาดใหญ่และพื้นรถยกสูง พร้อมสำหรับทางลูกรังหรือเส้นทางนอกเมือง ด้านท้ายของรถจะเห็นกระบะขนาดกระทัดรัดที่ออกแบบมาอย่างชาญฉลาด ถึงแม้จะไม่ใหญ่เหมือนรถกระบะทั่วไป แต่มันเพียงพอสำหรับใส่จักรยาน แคมปิ้งเกียร์หรืออุปกรณ์เดินทางต่างๆสำหรับสายกิจกรรม outdoor เข้ามาภายในห้องโดยสาร Subaru Baja ใหม่ยังคงยึดปรัชญาการออกแบบที่เรียกว่า Human Center Design ซึ่งใส่ใจทั้งคนขับและผู้โดยสาร วัสดุภายในเป็นแบบ soft touch ผสมกับความทนทานตามแบบฉบับ Subaru เบาะนั่งรองรับสรีระได้ดีเหมาะทั้งสำหรับการเดินทางในเมืองและทางไกล จุดเด่นอีกจุดคือหน้าจอกลางแบบตั้งขนาด 11.6 นิ้วที่ใช้งานง่ายรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงช่องชาร์จ USB รอบคันและจอแสดงผลแบบดิจิทัลสำหรับผู้ขับขี่ หัวใจของรถคันนี้คือเครื่องยนต์ Boxer Turbo ขนาด 2.4 ลิตร ให้พละกำลังสูงสุดที่ 260 แรงม้า แรงบิด 277 ปอนด์ฟุต เป็นเครื่องเดียวกับที่ใช้ใน Outback XT และ WRX ตัวใหม่การใช้เครื่อง Boxer ทำให้ศูนย์ถ่วงต่ำควบคุมง่ายเข้าโค้งนิ่งและมีความสมดุล ระบบขับเคลื่อนแน่นอนว่าต้องเป็น Symmetrical All Wheel Drive ซึ่งเป็นจุดขายสำคัญของ Subaru ให้การยึดเกาะถนนดีเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นพื้นเปียกพื้นทรายหรือทางลาดชัน เกียร์ที่ใช้คือเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ที่ได้รับการปรับแต่งให้มีความฉับไวมากขึ้น ไม่หน่วงไม่อืดให้อัตราเร่งที่ดีและช่วยเรื่องประหยัดน้ำมันอีกด้วย ในด้านความปลอดภัย Subaru จัดเต็มเหมือนเคยระบบ EyeSight Driver Assist Generation ใหม่มีทั้ง Adaptive Cruise Control Lane Centering Assist Pre-Collision Braking และระบบเตือนจุดอับสายตาพร้อมกล้องรอบคันและ Rear Cross Traffic Alert ทำให้ขับขี่ในเมืองหรือถอยจอดก็มั่นใจได้เต็มร้อย Subaru Baja เหมาะกับใคร ถ้าคุณเป็นคนที่อยากได้รถที่ใช้ชีวิตได้หลากหลาย ใช้ในเมืองก็ได้ออกต่างจังหวัดก็ดีขนของเล็กๆ ไปตั้งแคมป์ได้เดินทางกับครอบครัวก็สบายนี่แหละคือรถที่ตอบโจทย์เพราะมันคือ SUV ที่มีท้ายแบบกระบะแต่ขับสบายแบบรถเก๋ง ถ้าคุณกำลังมองหาอะไรที่แตกต่างจาก Ford Maverick Hyundai Santa Cruz หรือแม้แต่ Toyota Hilux Baja ตัวแต่ง Subaru Baja คือตัวเลือกใหม่ที่มี DNA การลุยแบบแท้จริง และมีสไตล์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงแม้ยังไม่มีตัวเลขอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะอยู่ประมาณ 10-12 กิโลเมตรต่อลิตรในเมืองและ 13-14 กิโลเมตรต่อลิตรนอกเมือง ซึ่งถือว่าไม่เลวสำหรับรถขับเคลื่อน 4 ล้อ สิ่งหนึ่งที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจนก็คือ Subaru จะนำบายาเข้ามาขายในเอเชียหรือไทยหรือไม่ เพราะตอนนี้เปิดตัวแค่ในตลาดอเมริกา แต่หากกระแสตอบรับดีและมีความต้องการจากผู้บริโภคในภูมิภาคนี้ ก็มีลุ้นเช่นกัน สรุปแล้ว Subaru Baja 2025 คือการกลับมาที่ไม่ธรรมดา มันคือรถที่กล้าฉีกแนวไม่ซ้ำใครและพร้อมตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์ทั้งลุยเที่ยวใช้งาน หรือแม้แต่เป็นรถคันแรกของคนที่ต้องการความอเนกประสงค์ในชีวิตประจำวัน และคุณล่ะครับคิดอย่างไรกับ Subaru Baja คันนี้ อยากให้เข้ามาขายในไทยไหม หรืออยากเอาไปลุยต่างจังหวัดสุดสัปดาห์นี้เลย คอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เลยครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ BKK RevZone ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขับรถปลอดภัยมีสติและอย่าลืมติดตาม BKK RevZone ตลอดทางครับผม